ครับในช่วงนี้นะครับคงจะพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเสียงปรบมือดังๆต้อนรับการแสดงชุดมัดหมี่อาเซียนจาก
มหาวิทยาลัยมหิดลครับ เสียงปรบมือดังๆครับ
มัดหมี่เป็นงานหัตถศิลป์อาเซียน ทั้งไทย พม่า ลาว กัมพูชา เวียดนาม อินโดนีเซีย มัดหมี่หมายถึงเทคนิคการทอผ้า ด้วยการมัดเส้นใยต่างๆ แล้วนำไปย้อมสี ทอเป็นผืนผ้าแพรพันที่สวยงาม ทั้งลายสัตว์ ลายพันธุ์พฤกษา หรือลายเลขาคณิต สะท้อนเรื่องราวความเชื่อ วิถีชีวิต สภาพแวดล้อม และภูมิปัญญา เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของคนกลุ่มต่างๆ ในอาเซียนได้เป็นอย่างดี การแสดงชุดนี้ผูกเรื่องราวจากผ้ามัดหมี่ที่พบเห็นทั่วภูมิภาคอาเซียน และนำเพลงระบำทวาราวดี มาใช้ประกอบการแสดง เพื่อเชื่อมโยงอารยธรรมขอม มอญ กับอารยธรรมอินเดีย ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดผ้ามัดหมี่ที่เก่าแก่แห่งหนึ่งในโลก ทั้งนี้ยังสื่อความหมายของพื้นที่มหาวิทยาลัยมหิดล และจังหวัดนครปฐม ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นดินแดนอารยธรรมทวาราวดี ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ปรากฏด้วย ผ้ามัดหมี่ที่นำมาแสดงมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผ้ามัดหมี่จากประเทศพม่าและกัมพูชา สอง ผ้ามัดหมี่จากประเทศเวียดนามและอินโดนีเซีย สาม ผ้ามัดหมี่จากประเทศไทย และสี่ ผ้ามัดหมี่จากประเทศลาว เชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้ณบัดนี้
มัดหมี่อาเซียนครับจากมหาวิทยาลัยมหิดลเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับผม